สวัสดีครับผม วันนี้ช่องอ้ายเทพเด้อมารีวิวข้าว กำลังเหลืองแล้วครับผม กำลังเหลืองใกล้จะได้เกี่ยวแล้ว ข้าวเพิ่นครับ ข้าวเพิ่น ไม่ใช่ข้าวอ้ายเทพนะครับผม กำลังเหลือง เหลืองอร่ามนะครับ ที่อ้ายเทพเคยพูดไว้ว่าถ้าเหลืองมันแก่แล้วจะมารีวิวให้ดูครับ นี่ครับเลย กว้างเลยครับ นาผืนนี้ ข้าวกำลังเหลืองแล้วครับ กำลังจะได้เกี่ยวแล้ว นี่ครับ โน่นเลยครับ กว้างเลยครับ ดูเม็ดครับ ดูเม็ด กำลังเหลืองครับ กำลังเม็ดตรงครับ เม็ดตรง <laughs> เม็ดตรง ยามเย็นครับผม นี่มารีวิวให้ดูครับผม แถววัดต้นเชือกครับ ใกล้ๆ วัดต้นเชือก บางใหญ่ครับ แถวบ้านใหม่ครับ บางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีครับผม พี่น้อง <coughs> ท้องฟ้าก็สวยงามครับผม ท้องฟ้าสวยงาม ท้องฟ้าสวยงาม เป็นข้าวนาปรังครับผม ข้าวนาปรังกำลังเหลืองแล้วครับ เม็ดกำลังตรงครับ เม็ดตรง <laughs> ครับ ข้าวนาปรังแถวนนทบุรีนะครับ ข้าวงามครับ ข้าวงาม กำลังจะแก่แล้วครับ กำลังจะได้เกี่ยวแล้ว เก็บเกี่ยว แถวนี้เขาทำปีละสองสามครั้งอะครับ น้ำอุดมสมบูรณ์ แถวนี้น้ำดีครับ น้ำดี น้ำอุดมสมบูรณ์ ดูเม็ดข้าวก็รู้แล้วครับ ดูเม็ดข้าวก็เม็ดสวยเลยครับผมพี่น้อง ครับ เม็ดสวยนะครับ ฝากกดติดตามช่องอ้ายเทพเด้อด้วยนะครับผม YouTube เปิดมาหลายปีแล้ว แต่คนติดตามน้อยหนึ่ง ช่องน้อยๆ ครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม บางวันก็เอาหนังกลางแปลงลงครับผม <laughs> บางวันก็เอานี่นะครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาให้ดูชมครับผม ใกล้ถนนใหญ่ครับ นี่ถนนใหญ่ ถนนไปอำเภอไทรน้อยครับ ไทรน้อย <coughs> ท้องฟ้ากำลังมืดครึ้มยามแลงครับผมพี่น้อง ยามค่ำยามแลงครับผม ฝากกดติดตามช่องอ้ายเทพเด้อด้วยนะครับผม ช่องเล็กๆ น้อยๆ <laughs> ช่องเล็กๆ ยังไม่เติบโตครับผม ยังไม่เติบโต คนติดตามน้อยหนึ่งครับผม ช่องน้อยๆ รูปไม่หล่อก็ฝากกดติดตาม ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม ติดกับถนนนี่ครับ ติดถนนใหญ่ ใกล้ๆ วัดต้นเชือกครับ ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม พบอ้ายเทพเด้อคลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากๆ ครับผม